สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายนะคะ มาพบกับสองพี่น้องนะคะ วันนี้ จะปล่อยไว้ในคอกนะคะ จะปล่อยให้อยู่ในคอก นี่ ส่วนแม่ลิลลี่ทุกวันก็จะพาไป กิน ต้นไผ่นะคะ ต้นไผ่ ก็เหลือสองพี่น้อง โอ้ย ไม่ แม่ควานอยู่ในคอกนะคะนี่แม่ควานก็เสียวๆเหมือนกันนะคะ เอาพอหมูมาอยู่เป็นเพื่อนในวะเดินเมงเดินตามนะ เสียวๆ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะคะปล่อยให้ ลูกๆเขาอยู่ในคอกนะคะ
มาทางนี้ลูกมาทางนี้ เยอะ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 
แล้วก็เดินตามนะคะเดี๋ยวแม่ควานจะเอาก่อนนะคะ
เละวันนี้
เมื่อวานฝนสาดนะคะ เมื่อวาน ทำความสะอาด
รุนแรงมากเลยนะครับ
นี่นะคะ
ขณะที่น้องยังเปิดเช็คมาเลย
ทำเสร็จนะคะ ตอนนี้ก็ แดดกำลังออกพอดีเลยนะคะ เมื่อวานแทบไม่มีที่จะนอนนะคะ ฝนสาดเปียกหมดเลยนะคะ นี่กำลังกวาดน้ำออกนะคะ พอดีโชคดีวันนี้แดดนะคะ แดดออก ก็จะแห้งแล้วนะคะ ก็จะแห้งแล้ว ก็เลยได้ปล่อย สาวๆนะคะ ออกมา วิ่งเล่นในคอกนะคะ คลายเครียด ปล่อยทุกวันนะคะสองสาว ไม่ได้มัดนะคะ
เตะลูกไปทางโน้น
โอ้ยไปชอบแต่ที่แฉะๆนะคะมิง
นี่ฮะ ยังทำกูกู
ที่แฉะๆดูนะคะ อาเมงมาเล่นทางนี้นี่ทางนี้แดดออกแล้วนะคะ ทางนี้แห้งแล้วเหลือแต่มุมๆทางนั้นนะคะ
ดูนะ
มันแฉะๆนะคะ อา เมงนะมาเล่นทางไม่แฉะนี่
เอาที่คุณห้าโบ
เดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อนนะคะ อ๋อเมง
เอาละเอาเอา
เดี๋ยวแม่นวลออกไปข้างนอกดีกว่านะคะ กลัวเมงนะคะไม่ได้ผูกโซ่ด้วย อาตามูรับกล้องก่อน
เอ้ย
อ่ะเอมมี่รับกล้องก่อนเดี๋ยวแม่ไปตายข้างนอกนะคะ บรรยากาศยามบ่ายนะคะ สองพี่น้อง ปล่อยให้วิ่งเล่นในคอกนะคะ
ปีไปตัดคลิปไปแล้ว
คอกต้องสะอาดนะคะคอก ที่หลับที่นอนที่อยู่ของเด็กๆนี่คือ สำคัญนะคะต้องสะอาดนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนะคะฝนสาดแรงมากเลยนะคะ อ่าก็ทำให้แห้งก่อนนะคะ แมงจ้าจ้าสวยก่อน จ้าสวยหรือยัง
โอ้ยยังไง มีฟังแล้ว
ไม่ฟังเลย
มันเด็ดออกแล้ว เดี๋ยวคนให้มัน มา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 นี่เร็ว มามามา
อาเมงเมงจ้าช่วยคุณแม่ก่อนเลย
มามามา
เยอะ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 
อันนี้เร็วลูกเลย
มาดูบรรยากาศยามบ่ายนะคะของพี่น้อง
มามา จ้าก่อนสวย สวยจ้าก่อนสวยยังไงโอ้สูง สวยสวย เออ ทำพี่วันนี้
พี่ดีจ้าสวยก่อน
จ้าก่อนสวยลูกเสียงด้วยโบสูงจุกก่อนเสียงด้วย
จ้าสวยก่อน
นี่โบสูง เสียง เสียง
เสียงพี่วันดีนะคะได้แค่นี้นะคะ
เสียง เออ
ไหนไหนเสียงเสียงไหมสิพี่วันดี
โบสูงจุกก่อนเสียงด้วย
นี่นะคะ
เสียง
เสียงจากปลายงวงเขานะคะไม่ออกจากปากนะคะ
จุกก่อนจุก เออ
นี่นะอาเมงได้ไหม
เออ ฮะ
เมงมีเสียงไหม
ไม่ไม่มีเลย
<laughs> เมงไม่มีเลย โอ้ยนอตาโม กินเป็นอย่างเดียววะเมง ฮะ
นั่งลง
โอ้ยฮะ
นั่งลงนั่งลง นั่งลงยังไงนั่งลง ไอ้ไม่เกี่ยวเลยนั่งลง นั่งลงเออนั่งลง
โอ้ยดูก้นยังบวมเลยนะคะพี่วันดี
นั่งลง
ก้นยังบวมนะคะพี่วันดี
นั่งลง
ก็ประคบน้ำทุกวันนะคะประคบน้ำทายาทุกวันนะคะ
เอานั่ง นั่งลงนั่งลง นั่งลง นี่ เออเห็นนั่งลงเออ นั่งลง เดี๋ยวไม่นวดให้ นั่งลง
เอาเมงนวดให้พี่วันดีหน่อยนั่นนั่น
นั่งลง ไม่นวดให้พี่หน่อยเร็ว เอาลงแล้วลง เอาเออ ไม่นวดให้พี่ก่อน นวดให้พี่ก่อนเร็ว ไม่นวดเลยนวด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 อันนี้นี่นี่นวดนวดนวด นวดเออเออนวดนวดนวดเออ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 นวดให้พี่หน่อย
นวดให้พี่วันดีหน่อยเร็วเมงเลย เมงนวดให้พี่วันดีหน่อยเบง
นวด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  นวดนวดหน่อยเร็ว นวดให้พี่ก่อน นำมือที่จอมันจะลอย
มาแล้ว <laughs> เมงบอกว่าเมงไม่นวดแล้วค่ะ ค่าจ้างเมงก็คือกล้วยนะคะไม่มีกล้วยไม่ไม่ทำนะคะ ไม่มีกล้วยหนูไม่ทำนะคะเมงน้อย แม่ควานก็
เอาไม่อยากกินกล้วยก่อนกดสูง
นำความ
อยากกินกล้วยก่อนอยากกินกล้วยยังไงกดสูง
อ่า น่ารักยาม
เออ
บ่ายๆมาให้ดูนะคะ
เอออยากกินกล้วยก่อนอยากกินกล้วยก่อน
สองพี่น้องปล่อยอยู่ในคอกนะคะคลายเครียดวิ่งเล่นออกกำลังกายนะคะ คลายเครียดวิ่งเล่นออกกำลังกายนะคะ
ให้น้องด้วย
โอ้โอ้จะปีนแล้ว เอ้ากินอะไร ไอ้ปลีตัวนั้นเอง เมงกล้วยเข้าปากก่อนไหนไหนกวากกล้วยเข้าปากก่อนเมง
กินกล้วยเข้าปากเลย ทานทานเร็วเร็วเร็ว
อ่ะกล้วยเข้าปากก่อนโน่นโน่นโน่นพอมีกล้วยแล้วอ่ะอ่ะ
กล้วยเข้าปากก็สูงปากเลย ปากเลยเอากล้วยเข้าปากก่อนเออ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 จุกเข้ามาที่สวย
กล้วยเข้าปากก่อน
สวยก่อนสวย โอ้โอ้ยเย็นดันละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ทางนี้ ขอบคุณค่าก่อนสวยๆยังไงสวย
มีแต่คนกินจุๆทั้งนั้นเลยนะคะ
สวยสวย สวยสวย สวย สวยสวยเออเอากล้วยเข้าปากก่อนหัวสูงกว่าแล้วเออเอออยากกินกล้วยก่อนเออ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 จุกก่อนเออ เออเออนวดก่อนนวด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  นวดเร็วนวด นวดก่อนนวด
นวดก่อนนวดก่อน
นวดเออเอออยากกินกล้วยเอาวันนี้นวด
อ่ะแรงๆเลยเมงเอาแรงๆเลยทุบแรงๆ
นวดนวดเอานวดเอาวันนี้นวด เออเอาวันนี้นวดเร็ว
โอ้ย เอาบังบังตำหมูไหมไหมเอาไหม
เออเอานวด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  ทางนี้
อ่ะตำไหมเอาไหม
เออนวด
อ่ะ
เออเออเออ
เออนวดแรงๆเลยเมง
เออเออเออ เออ
<laughs> เก่ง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 
เอาที่วันนี้ลืมเอาวันนี้นวดเร็ว
วันที่นวด
นวด
วันที่นวด
นวดเร็วนวด
<laughs> พี่วันที่ลืมแล้วบ่
นวดก่อน นวดนวดเออนวดนวดนวด นวดเร็วนวด นวดเออเออสูงสูงว่ะนวดเออ
นวดแรงๆพี่วันดี
นวด โอ้ยบอกเอาแมงนวดแล้ว ขาก่อนสวย เดี๋ยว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 ปวดไม่ทันแล้วอยากกินกล้วยก่อน เร็วเร็วเออเออเออ
กล้วยเข้าปากกล้วย <laughs> เอ้ยเมง
เออเที่ยว กล้วยเข้าปากก่อนทุกคน
เออ
อยากกินกล้วยก่อน
กล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากเอ้ยนะ
อยากกินกล้วยสับหูด้วย ขาด้วยสับขาด้วยสับขาด้วย สับขาด้วย สับขาเออสับขาด้วย ขาด้วยสับขาด้วย เออเออ เออเออ ขาก่อนสวย
เออรู้ <laughs> ยกขาด้วย
หมดแล้วเตี้ย
<laughs> โอ้ยนะ เมงน้อย
หมดแล้ว
ค่ะสำหรับวันนี้แม่ควานก็นำความน่ารักของ อ่าสองพี่น้องนะคะพี่วันดีกับเหม่งน้อยมาฝากเพียงเท่านี้นะคะฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ